สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Cher-pen อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ Cher-pen มีเรื่องราวเกี่ยวกับการวิเคราะห์และการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบมาให้เรียนรู้กันค่ะ
คณิต with Cher-pen ความรู้เข้มสาระข้น
เรามาดูความหมายของแผนภูมิแท่งส่วนประกอบกันนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ อาจนำเสนอในแนวแกนตั้ง หรืออาจนำเสนอในแนวแกนนอนก็ได้ และใช้ความสูงหรือความยาวนะคะ แสดงความถี่ของข้อมูลแต่ละตัวค่ะ ตัวแปรก็สำคัญนะคะ ถ้าเราจะเลือกใช้แผนภูมิแท่งส่วนประกอบจำนวนตัวแปรจะต้องมีตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะคะ โดยการนำเสนอแท่งสี่เหลี่ยม เป็นการนำเสนอแบบข้อมูลรวมค่ะ จากนั้นจะแบ่งส่วนย่อยๆของข้อมูลรวม สำหรับขั้นตอนการสร้างแผนภูมิแท่งส่วนประกอบมีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คำนวณหาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลแต่ละตัว ขั้นตอนที่ 2 กำหนดแนวการวาดแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก กรณีเลือกวาดในแนวแกนตั้ง เราจะให้แกนตั้งบอกร้อยละความถี่สัมพัทธ์ แนวแกนนอนบอกตัวแปร กรณีเลือกวาดในแนวแกนนอน เราจะให้แกนนอนบอกร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ และแกนตั้งบอกตัวแปร ขั้นตอนที่ 3 สร้างแผนภูมิแท่งส่วนประกอบค่ะ นั่นคือ 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะเรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างการไปกันเลยค่ะ จากการสำรวจการใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีอายุ 15-25 ปี โดยผู้ตอบแบบสำรวจแต่ละคนสามารถเลือกสื่อสังคมออนไลน์หลักที่ตนเองใช้ได้เพียงสื่อเดียวเท่านั้น ได้ผลสำรวจดังตารางความถี่จำแนก2ทางแบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนที่1นะคะคำนวณหาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลแต่ละตัว Cher-pen ยังคงใช้ตัวเลขชุดเดิมนะคะ หากใครลืมแล้วกลับไปดูที่ EP ที่แล้วได้เลย เราจะได้ร้อยละความถี่สัมพัทธ์ของเพศชายคือ 140 หารด้วย 350 คูณ 100 มาที่ขั้นตอนที่ 2 ค่ะกำหนดแนวการวาด ขอเลือกใช้เป็นแนวการวาดในแนวตั้งก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นค่ะในแนวแกนตั้งต้องเป็นร้อยละความถี่สัมพัทธ์ และแนวแกนนอนต้องบอกตัวแปรแบบนี้ค่ะ ตัวแปรตัวที่ 1 คือสื่อสังคมออนไลน์หลัก ประกอบไปด้วย Facebook Instagram Twitter อื่นๆ ตัวแปรตัวที่ 2 คือเพศ แบ่งออกเป็นเพศชายเพศหญิง เด็กๆอย่าลืมกำหนดสีของแท่งสี่เหลี่ยม เพื่อให้ดูสวยงามและให้อ่านได้ง่ายๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆมาที่ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นขั้นตอนของการวาดแท่งสี่เหลี่ยม เราจะเริ่มที่ Facebook กันค่ะ Facebook ขอเพศชายก่อนนะคะ 40%ให้วาดแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นไปสูงถึง 40 ค่ะ จากนั้นต่อยาวขึ้นไปเป็นเพศหญิงนะคะ อีก 60 ค่ะ มันจะหยุดที่ 100 พอดีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็น Instagram ขอเพศชายก่อนนะคะ 76%ค่ะ ให้เด็กๆทุกคนวาดสูงขึ้นไปให้ถึง 76 แล้วก็ต่อยาวขึ้นไปอีก 24 จบที่ 100 พอดีนะคะ ไปกันต่อที่ Twitter ค่ะ ขอเพศชายขึ้นก่อนค่ะ 60%ต่อยาวขึ้นไปอีก 40 สำหรับเพศหญิง จบที่ 100 เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายที่อื่นๆค่ะเด็กๆคะสูงขึ้นไปถึง 40 ค่ะ แล้วต่อขึ้นไปถึง 60 จบที่ 100 พอดี สังเกตนะคะ ทุกๆแท่งจะจบที่ 100 พอดีเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะสำหรับการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ เด็กๆทำได้กันใช่ไหมคะ ต่อไปมาในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ จากแผนภูมิแท่งส่วนประกอบพบว่า สื่อสังคมออนไลน์หลักที่นักเรียน นิสิตนักศึกษาใช้มากที่สุดคือ Facebook โดยเป็นเพศชาย40%และเป็นเพศหญิง60%สื่อสังคมออนไลน์หลักที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาใช้น้อยที่สุดคืออื่นๆ โดยเป็นเพศชาย 40 และเป็นเพศหญิง 60 เป็นยังไงกันบ้างคะ พอทำได้กันใช่ไหมคะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ติดตามนะคะ แล้วเจอกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ